วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
โยดีแอแล้วมันใช่เลนเลี้ยวไหม คนอย่างเงี้ยแหละค่ะ รถมันถึงเฉี่ยวชน มึงเข้าใจปะมันคือเลนตรงเนี่ยเห็นไหมรถติดเพราะเพราะ เพราะมนุษย์อย่างนี้ใครสอนคุณพี่ขับรถงูเหลือมหรืองูหลาม หรือว่า งูเขียว
นั่นไรเดอร์ เห็นล้วงจะล้วงไรเดอร์เฉย อยู่ล้วงเขาอยู่เนี่ย นู้ไม่ใช่หรอกเห็นกับตาเนี่ยตาเนี่ย
Friend, friend.
เป็นเพื่อนร้องเพื่อนไม่ใช่เพื่อนอันนี้โบ จับล้วงเฉย รั่วจัด
No, no, no. I, my friend.
เฟนเฉย
ใช่
ไรเดอร์ไรเดอร์โบไม่ใช่เหรอ
Lighter.
เนี่ยไรเดอร์โบ
Lighter. ลืมไลท์ครับ
ขอบคุณค่ะ
Lighter.
เขาทำอะไรพี่เอาพี่พี่พูดมาตรงๆนี้เขาเขาทำอะไร
มันจะล้วงไง
อ่าเห็นปะถ้าถ้าผมไม่เจอเออรู้เรื่อง
ใช่
โหย ผมเห็นไง ไม่ไหว เดี๋ยวมาลงกลุ่มโบะ
จะกลับแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคพี่ ถ้าผมไม่เห็นนะ ถ้าตอนแรกผมกะว่าจะ
ที่จริงอะมันยังไม่ถึงนะ
รีบไปแล้ว อืม
พี่จอดแล้ว
อ๋อผมผมเห็นตรงตรงตรงที่พี่เลี้ยวมาแล้วผมเลยชะลอไง
อืม
ผมผมตาไว โอเคพี่ครับ ไม่งั้นเรารู้เรื่องเลย
เออพี่ก็เลยจอดตรงนี้เลย
อ่าอ่าอ่าโอเคพี่
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อุ้ยศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์ห้า
หลวงก็ตกอกตกใจโอ้ เออมา
เอา
โอ้ รีบกันขนาดนั้นเออ
เออ
ดูยัง
พี่ครับ พี่ชายครับ พี่แก๊ป พี่แก๊ปครับ พี่แก๊ป พี่แก๊ป พี่แก๊ปครับ พี่แก๊ป พี่แก๊ป พี่แก๊ป
แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแคล้วปาดเปรียวและไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง มันมีรถเครื่องที่คอยวิ่งแซง ทุกคัน มีในจังหวะหนึ่ง ไอ้แดงปะทะวาจากับไอ้เขียวเรื่องผู้หญิง จึง
เอาน้ำ ดับรถ อุ้ยมันใช้เบรกเยอะไปหรือเปล่าวะดุย
โอ้ย โอ้ย โอ้โห ไม่รู้ มึงเปิดกระจกดิกูด่าหน่อย
ขับรถอะมองทางด้วยไม่ใช่ออกมาอย่างนี้ เดี๋ยวจะ
เองท้องเอง
โคตรสว่าง วัยรุ่นอยู่เลยพี่ โอ้ย สักหน่อยไหมพี่สักหน่อยไหม สักบทเพลงไหม
ไปก็ไปได้ตอนท้ายเมื่อกี้ ก็อยู่
ก็ไม่ไปพอคอยปุ๊บ มึงก็ไม่ไปแล้ว เบี่ยงหาอะไรช่องว่างมันเยอะมันซ้ายคุณยังไม่เบี่ยงเข้า พอมึงบีบกูไปไม่ถูกเลยทีนี้ไอ้แซงก็ไม่แซง ตัดที่บอกว่าอธิบายมึงไม่ฟัง พอพอมึงอยู่นิ่งๆมึงก็ไม่ไป มึงเอาบีบที่มันเยอะเราเห็นกันหมด กูไม่เกลียดอะไรเขา มาเอาเขาบีบนี้เขาจะไปกูไม่ไม่
ไอ้นี่เขาบีบปุ๊บผมก็ตกใจกันที่นี่จะบิด
ผม
ก็โดนไง
พอพอพี่บีบแต่พอคุณบีบแต่อ้าวผมไปไม่ถูกแล้วคุณคุณอย่ามาซ้าย
ไม่ แบบไปก็จบแล้ว ไอ้นี่เขาบีบปุ๊บไอ้นี่มาปุ๊บผมโดนไง
ปาดเลย
เออปาดเลยผมก็โดนดิ
ไม่พอใจปาด
พอใจ ตั้งคุณขับ
ไอตอนนั้นน่ะตอนแรกตอนที่ตอนแรกตอนที่
มึงอ่ะ โคตร
ยี่พันเลยแล้วน่ะ
ยิงพี่
ทำเป็นกาก